สวัสดีค่ะ ฮัลโหล ลิต้านะคะ ตอนนี้ลิต้าอยู่ที่โรงพยาบาลเด็กนะคะ วันนี้ลิต้าอยากจะมาแนะนำโครงการใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ก็คือ LittleMiracle ปาฏิหาริย์แห่งชีวิต ช่วยน้องพิชิตมะเร็งค่ะ ที่นี่เนี่ยเป็นศูนย์รวมนะคะ ของการรักษาเด็กในโรคร้ายต่างๆนะคะ แล้วก็โรคที่ยุ่งยากซับซ้อนหลายโรคเลย เดี๋ยววันนี้ลิต้าจะพาไปดูศูนย์การรักษาของเด็กค่ะ ตามลิต้ามานะคะ ทุกพื้นที่ที่เราเห็นล้วนเป็นส่วนหนึ่งของการดูแลเด็กๆ ทุกการช่วยเหลือมีคุณค่า และสามารถช่วยเปลี่ยนชีวิตของเด็กๆ ให้ดีขึ้นได้ค่ะ รู้ไหมคะที่ประเทศไทยมีเด็กป่วยเป็นโรคมะเร็ง 900 คนต่อปีนะคะ แล้วที่พบมากที่สุดก็คือมะเร็งเม็ดเลือดขาวค่ะ สิ่งสำคัญที่สุดนะคะ ถ้าเราตรวจพบได้เร็วนะคะ โอกาสในการรักษาหายเนี่ยยิ่งสูงค่ะ ปัจจุบันนี้นะคะโรคมะเร็งในเด็กนะคะ สามารถรักษาหายได้มากขึ้นนะคะ แล้วก็มีโอกาสหายถึง 80% เลยค่ะ สิ่งสำคัญที่สุดนะคะ ยิ่งเราตรวจพบเร็วนะคะ ก็ยิ่งดีที่สุดเลยค่ะ คุณหมอช่วยขยายความว่ามะเร็งที่บอกนี้มีเป็นมะเร็งอะไรบ้างคะ
ครับจริงๆมะเร็งมีหลายชนิดนะครับแต่ว่ามันเป็นมะเร็งที่เรารักษาด้วยการปลูกถ่ายกระดูกเนี่ยก็จะมีมะเร็งเม็ดเลือดขาวนะครับมะเร็งต่อมน้ำเหลือง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อาจจะมีมะเร็ง ในนอกจากโรคมะเร็งก็จะมีโรคทาลัสซีเมียด้วยนะครับครับ
ค่ะ ค่ะก็สิ่งสำคัญที่สุดนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ยิ่งตรวจพบได้เร็ว ก็ยิ่งรักษาหายได้เร็วนะคะ ลิต้าอยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะ มาร่วมสร้างปาฏิหาริย์ให้เด็กๆที่กำลังต่อสู้กับโรคร้ายได้พิชิตโรคมะเร็ง และกลับไปสู่อ้อมกอดของครอบครัวอีกครั้งหนึ่งค่ะ